สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน วันนี้กระผม Gaming TV จะพาทุกคนมาเล่น map แปลก Hide and Seek with Billy จะเป็นยังไงนะครับ เชิญรับชมความหลอนได้เลยนะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวปริศนา puzzle เพื่อให้เราแก้ไขและหาที่แอบจากบิลลี่นะครับ โดยที่เรานะครับจะต้องรู้ว่าบิลลี่เขาจะหาตรงไหนบ้างนะครับ และผมก็เลือกที่จะแอบในห้องน้ำแบบโง่ๆ ซึ่งมันก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ ผลของการกระทำนั้นมันก็จะเกิดสิ่งนี้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับอยู่กับผม Hide and Seek with Billy นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาซ่อนบิลลี่นะครับ โดยที่เรานะครับจะต้องหาตราสัญลักษณ์จากกล่องนะครับ นี่ครับ แล้วก็หาตามกล่องตามกำแพงหรือใต้เตียงนะครับ โดยที่มีสัญลักษณ์ตรงไหนนะครับ เรานั้นจะต้องไม่ไปแอบที่นั่นนะครับ ซึ่งเกมนี้มันก็ไม่ใช่เกมเล่นง่าย ๆ หัวต้องไวนะครับ เวลาในการแอบนั้นไม่มีไม่มากนะครับ เราจะมาคิดนานไม่ได้ ถ้าเราไม่แอบแล้วก็เจ้าบิลลี่มันจะโผล่มาจับเรานะครับ ซึ่งที่ต่อมาที่ผมเลือกจะแอบคือตู้เสื้อผ้านะครับ ซึ่งผมก็ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆนะครับ แต่ผลของการกระทำมันก็ไม่สำเร็จ พอตัดมาที่คืนที่หนึ่งอีกครั้งนะครับ ผมได้ทำการสำรวจไปสำรวจมานะครับ แล้วผมก็ได้มาเจอกับสัญลักษณ์วิทยุ ผมเลยปิดวิทยุเลยนะครับ เนื่องจากว่ามันให้ sound ที่ค่อนข้างจะสยองพอสมควรนะครับ แล้วก็ได้เจอกับนาฬิกา ผมเปิดมาเจอกับอะไรบางอย่าง ผมพิจารณาอยู่ตั้งนานว่ามันเป็นรูปอะไร เนี่ยผมพิจารณาสุดท้ายรู้ว่ามันคือรองเท้าที่กลับหัวกลับหางนะ มันคือรองเท้าผมดูแล้วอะ่ะ แล้วผมก็พิจารณาว่าห้องรองเท้ามันอยู่ไหน มันคืออะไร ผมได้เปิดเข้าไปแล้วไปเจอกับห้องน้ำแต่ผมก็เลือกที่จะไม่แอบ ผมเจอกับตัวแซดในห้องเก็บของ และผมก็รู้ว่ามันเป็นห้องนอนจึงไม่เข้าไปแอบ ผมนั้นใช้เวลาครุ่นคิดอยู่นานมากว่าจะแอบตรงไหน และผมก็เลือกกล่องพวกนี้ในการแอบ ผมนั้นได้แอบไปสักพักหนึ่ง และมันก็เกิดสิ่งนี้ขึ้นภายในไม่ช้า นั่นไงครับ ผมตายอีกแล้ว เกมนี้ผมบอกเลยนะครับว่าเล่นยากมากๆ ใครที่เล่นไม่เป็นหรืออ่านภาษาอังกฤษไม่ออกหรือไม่เข้าใจเกมอาจจะต้องตุยไปหลายรอบเลยก็ได้นะครับ เกมนี้มันค่อนข้างจะให้บรรยากาศหลอนๆนะครับขนหัวลุกเนาะ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าบิลลี่เขามาทำอะไร แต่ที่แน่ๆไม่ได้มาอาจจะไม่ได้มาจุดประสงค์ดีก็ได้ เพราะฉะนั้นผมจึงหาของต่อไปไม่สิหาที่แอบ ใช่ผมหาที่แอบ โอเค จะหาจากที่ไหนแล้วเนี่ยที่แอบ คุณคิดว่าผมจะแอบที่ไหนดีล่ะ ผมเจอกับสัญลักษณ์เสื้อจึงรู้ว่านั่นคือตู้เสื้อผ้า และผมก็ได้เจอกับถังขยะตรงใต้เตียง ผมนั้นได้เดินไปแล้วก็เลือกที่จะแอบใต้ทีวี เพราะไม่เห็นสัญลักษณ์ทีวีหรือว่าผมสะเพร่าก็ไม่รู้ แล้วก็โอ้อีกแล้ว โอ้โห ตายอีกแล้ว บอกเลยนะครับว่าตกใจเอาเรื่องนะครับตอนเล่น แต่ผมก็พยายามจะแข็งใจเล่นมันต่อนะครับ ส่วน ในการเล่นเนี่ยมันก็ไม่ยากเลยนะครับ โดยที่เราจะต้องหาที่แอบนะครับ คือแอบให้นานที่สุดคืออย่าให้บิลลี่เจออะ ส่วนผมเจอสัญลักษณ์เป็ดนะครับ ผมไม่รู้ว่าห้องอะไร แต่ก็น่าจะมีอยู่ห้องเดียวแหละ ก็น่าจะเป็นห้องน้ำนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นห้องถังขยะเนาะ ผมก็ เดินไปเดินมาแล้วก็พยายามจะพิจารณาว่าเราควรจะแอบตรงไหนนะ โอเค ผมได้เดินไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่ง เวลานะครับ มันก็เหมือนจะน้อยเข้าไปทุกทีแล้วนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะแอบตู้ใดหรือสักตู้หนึ่งนะ ผมแอบที่เดิมแม่งซะเลยนะครับ แล้วก็ นั่นแหละครับผลของการกระทำไม่ว่าผมจะไปแอบที่ไหน ผมก็ไม่รอดเลย หรือเป็นเพราะว่าผมไม่เข้าใจเกมกันแน่ ใครที่เคยเล่นเข้าใจก็สามารถมาบอกกันได้ หรือเป็นเพราะว่าผมแอบถูกแล้วลืมปิดวิทยุกันแน่ ซึ่งผมไม่เคยอยู่ได้นานเลยครับ ไม่ว่าผมจะไปแอบที่ไหนบิลลี่เขาก็จะเจอผม ไม่ว่าจะตู้หรือที่ไหนใต้เตียงหรืออะไรก็ตาม บิลลี่เขาจะหาผมและคุณทุกๆที่ที่เขาจะหา เพราะฉะนั้นจะแจงที่แอบไว้ให้ดี เวลาในการซ่อนมีไม่มากนัก เราต้องไข puzzle และก็ต้องรู้ให้ได้นะครับว่าไอ้เจ้าบิลลี่มันจะมาจากไหน ผมนั้นได้เดินทั่วเดินเอาซะทั่วเลยว่าจะแอบที่ไหน และก็มองสัญลักษณ์ แล้วผมก็ไม่เจออะไรที่เป็นเบาะแส ที่จะทำให้เรานั้นสามารถแอบได้อย่างปลอดภัย ผมเศร้ามากครับ ผมต้องแอบหลังกล่องอีกรอบหนึ่ง แอบแบบโง่ๆเหมือนเดิมนะครับ ผมนั้นไม่ใช่โนหนึ่งของเกมพวกนี้ และก็เหมือนเดิมครับ มันเจอตัวผม ผมได้พิจารณาจากความผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าในการที่จะหาที่แอบ ปรากฏว่าทั้งเกมมันก็ไม่มีอะไรเลยครับ ทั้งเกมมันก็มีอยู่แค่ไม่กี่จุดเนี่ยที่แอบอะ ผมไม่รู้แล้วว่าผมจะทำยังไง ผมค่อนข้างจะจนปัญญาพอสมควร ส่วนนาฬิกาตรงนี้ผมไม่รู้ว่านับยังไงนะครับ แต่ว่าผมจะพยายามหาที่ซ่อนที่ดีที่สุดนะครับ ปรากฏว่า มันค่อนข้างจะสิ้นหวังพอสมควร เพราะว่าผมไม่สามารถหาที่ซ่อนที่ดีได้เลย ผมแอบใต้ทีวี ผมแอบในตู้โง่ๆสิ เออ ผมแอบแล้วก็นั่นก็อ๋อ shit Oh my god ผมนั้นแอบแล้วก็ตายซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผมไม่รู้จะไปแอบที่ไหนแล้ว คนดู ใครเล่นเกมนี้เป็นน่ะ ช่วยบอกก็ได้นะครับ ว่าเกมนี้มันต้องเล่นยังไง เพราะผมเข้ามาเล่นตรงๆโง่ๆเลยนะครับ ไม่ได้ศึกษามาอันนี้ยอมรับเลยนะครับ เออ มันก็เป็นข้อคิดนะครับ ไม่มีการศึกษาก็ย่อม <laughs> จบไม่สวย <laughs> โอเค นิทานเรื่องนี้สอนให้เรียนหนังสือเบิกไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค หลังจากนั้นผมก็เดินไปเดินมานะ แล้วผมก็หาสัญลักษณ์ เห็นตรงข้างเตียงเป็นกล่องผมเลยจะไม่ไปแอบในกองกล่องแน่นอนนะ เออ แล้วผมก็ทำได้แค่เดินไปเดินมานะครับ บอกเลยว่าตอนนี้สงสารตัวละครมาก แล้วก็แอบใต้ทีวีครับ ไม่รู้เป็นโรคอะไรนะ เออ นะ แล้วก็ และจะเอเรียบร้อยครับ นั่นแหละครับ ผมไม่ไหวกับเกมนี้แล้ว ใครที่ดูแล้วนะครับ สามารถกดติดตามกดไลค์ได้นะครับ